มาจ้ะทุกคน มาหั่นเนื้อปลาแซลมอนนำกัน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ไปซื้อปลาแซลมอนมาทุกคน สวัสดีจ้าทุกคน เสียงผู้ใดมาเนาะข้างนอก สดๆ ด้วยจ้ะทุกคน ก็สิมาหั่น หั่นอันส่วนท้องมันนี่สิเอาไว้ทอดกิน สิอันลูกชายอยากกินดอง อันปลาแซลมอนดองทุกคน ยายาก็สิเฮ็ด สิมาหั่นดอง แต่ว่าอันนี้ส่วนท้องมันนี่มันเนาะ แต่ทุกคนก็สิเอาไว้ทอดกิน มันแซ่บดี ท้องปลาแซลมอนนี่แหมทุกคน แล้วก็สิมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นซะก่อนเนาะทุกคน แต่ว่าอันหนังมันนี่ก็สิเอาไว้อันทอดคือกัน ทอดกรอบๆ แล้วก็ยำกินแซ่บคือหยังนี่เด้อทุกคนเอ้ย แซ่บ ทอดหนังปลาแซลมอน ทอดแล้วก็มายำมันก็จะแซ่บดี นี่มีฮอดก้างเลยเด้อนี่ บัดนั้นจั่งสิเอาออก ยายาก็สิหั่นจั่งซี้ซะก่อน ส่วนสิอันดองหั่น เฮาก็สิมาหั่นอีกเทื่อหนึ่งเป็นชิ้นน้อยๆ เนาะจ้ะ แบบ อันนี้ลูกชายซื้อมาไว้ให้ดอกนี่ บอกว่าแม่เฮ็ดดองปลาให้แซลมอนสู่กินแหน่ แม่เฮ็ดมื้อนั้นแซ่บว่าซั่นว่า อยากกินอีก ว่าซั่นว่า เอ้ย อยากกินมันก็สิยากอิหยัง ก็ซื้อมาตั๊ว ซั่นดอกว่า เฮ็ดเอา อยู่เมืองนอกเมืองนาน่ะ เฮ็ดเอาเบิดซุอย่างหั้นล่ะทุกคน มันบ่ได้สบายคือเมืองไทยเด้ อยู่เมืองนอกผู้ใดว่ามันสบายเนาะทุกคน หนังปลาก็สิมาเป็นแบบนี้ แล้วก็สิเอาไว้ทอดไว้ยำกิน บ่ยำเฮาก็เอามาแกงตำบักหุ่งกับท้องมันเนาะจ้ะทุกคน แซ่บคือหยังนี่เด้ เฮ็ดส้มก็แซ่บเด้อจ้ะทุกคน ส้มปลาแซลมอน เฮ็ดได้หลายอย่าง ส่วนพ่อบ้านนี่เพิ่นสิเอามักเอามาแกงเด้อจ้ะ แกงแดงก็แซ่บ แล้วก็อันต้มข่า ต้มข่าปลาแซลมอนแซ่บดีเด้อทุกคน ลองเฮ็ดเบิ่ง แซ่บดี อันนั้นก็ได้ เอามานึ่ง นึ่งเต้าเจี้ยวเด้อจ้ะทุกคน แซ่บดีเด้อ นึ่งเต้าเจี้ยว กินแต่สดหลายมันก็คร้านเนาะจ้ะทุกคนเนาะ สำหรับผู้ที่จั่งซุมเฮานี่มันอยู่ป่าปลาแซลมอนก็ว่าได้เนาะจ้ะทุกคน เฮาอยู่เมืองนอกแล้วมันหากินง่ายกว่าอยู่บ้านเฮาเนี่ย มันก็เลยแบบว่า มันเบื่อหั้นแหมทุกคน อยากกินปลาข่อปลาดุกพู้นแหล้ว จั่งยายาเนี่ย เอามานึ่งกินก็สิแซ่บ ปลาแซลมอนนี่กินดูหลายก็ขี้คร้านกินเด้ มันบ่แซ่บแหมทุกคน มันโดนๆ กินเทื่อหนึ่งมันก็แซ่บอยู่ คือสิเฮ็ดหลายแท้ล่ะ ดองก็ได้ ก็สิแบ่งไว้ให้ลูกนำ ให้มันเอาไว้ไปทอดกิน ให้มันไปเฮ็ดหยังกินก็มันเฮ็ดเนาะจ้ะทุกคนเนาะ หลายอยู่เด้ ตัวหนึ่งก็ได้หลายหลายเด้ทุกคนนี่ สิว่าถูกก็บ่ถูก สิว่าแพงก็บ่แพง ช่วงนี้มันก็ลด มันก็ขายไคพอฟังแหน่หั้นนะ ช่วงนี้ ก็เลยซื้อเอามา พ่อบ้านก็ซื้อมาชิ้นหนึ่ง ลูกก็ซื้อมาชิ้นหนึ่ง ชิ้นใหญ่ๆ จั่งซี้ล่ะทุกคน เอาแบ่งไว้ให้ลูกมันไปทอดกิน หรือว่าซั่นก็เฮ็ด มันก็ทอดใส่ มันก็เอาไปสเต็กกินกับหัวมัน เอาไปห่อข้าว ใส่ห่อข้าวไปกินที่ทำงานจ้ะทุกคน จั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็สิแบ่งแล้วก็สิเอาไปล้างก่อนนะจ้ะทุกคนเนาะ ล้างเขียงล้างหยังก่อนเด้อทุกคน ดองแซลมอนซีอิ๊วเนาะจ้ะ ดองแซลมอน นี่ละเครื่องสิดอง มาจ้า มาจ้า สวัสดีจ้ะพี่น้องป้องปายทั้งหลาย สวัสดีจ้ะ มื้อนี้ยายาสิมาดองปลาแซลมอนจ้ะทุกคน เฮาก็สิเอาแซลมอนนี่มาหั่นซะก่อนเนาะจ้ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆ บ่บางปานใดล่ะ เฮ็ดบางหลายมันบ่แซ่บจ้ะทุกคน ให้มันหนาๆ แหน่ หั่นให้มันสวยๆ แหน่เนาะจ้ะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ยายาเฮ็ด ก็สิว่าซั่น ลูกชายมันอยาก เฮ็ดให้ลูกชายกินจ้ะทุกคน เฮ็ดง่ายๆ สไตล์ยายานี่ล่ะ บ่ต้องให้มันสวยหยังมากมายดอกค่ะ บ่ได้เฮ็ดทำขายเนาะจ้ะ เฮาเฮ็ดกินเนาะ ทำกินแบบบ้านๆ <laughs> นะคะทุกคน เฮ็ดให้ลูกซื่อๆ นี่ล่ะจ้ะทุกคน กับกระเทียมเนี่ย เฮาก็หั่น ลูกชายมันอยาก มันซื้อมาให้แม่ชิ้นบักใหญ่หนึ่ง ก็เลยมาเฮ็ด มื้อนั้นเฮ็ดเอาไปส่งมัน ซิมเบิ่ง มันละว่าแซ่บ มันก็เลยซื้อมาให้เฮ็ดกินอีก เอาบักพริกนำจ้ะทุกคน หั่นธรรมดา คือเฮาสิเฮ็ดแจ่วน้ำปลานี่ล่ะ ส่วนซีอิ๊วนี่ ยายาใส่เทิงอันฝรั่ง ใส่เทิงอันเจแปนเด้อจ้ะ อันนี้ซอสเจแปน อันนี้ซีอิ๊วขาวบ้านเฮาจ้ะ แล้วก็น้ำบักนาวแค่นั้นเลย ยายาเฮ็ด ใส่บักนาว นำจ้ะทุกคน แซ่บแล้วเนี่ย ซิมส่ำเนี่ย พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ใส่นี่ลงไป ใส่งาขาวลงไป หยิบเอาโลดจ้ะ หยิบใส่ลงไปเลย เอามือเฮานี่ล่ะเฮ็ดโลด เฮ็ดง่ายๆ บ่ต้องยุ่งยากหยังมากมายเนาะจ้ะทุกคน เฮ็ดกิน ทำกินที่บ้านเรา รักรออยู่ สู่อ้อมใจ รักบ้านเกิด พริกลงไป จั่งซี้เลย จั่งซี้เลย กระเทียมลงไป จั่งซี้เลยจ้ะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะจ้ะ